โอ้โห ไอ้เหี้ยโรนัลโดดาวินชี
ไอ้เหี้ย ไอ้นะความชิบหายให้คนรุ่นหลังนะไม่ควรปวดหัวในการคิดคำนวณของมัน
ไอ้เหี้ย ชิบหายหมดแล้ว ชิบหายหมดเพราะคนคนเดียว
คือไม่
เฮ้ย
ผู้ฟิสิกส์ชีวะไม่ไปต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันสุด
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยต้นช่วงนี้เป็นไงบ้างวะเพื่อน
อ่า
ช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ
ฮะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ
โอ้สบายดีมากเลยอ่ะ
เว้ยช่วงนี้
ไอ้เหี้ยโดนที่สนาม
ช่วงนี้คุณต้นเล่นเกมอะไรอยู่ครับช่วงนี้
เล่นเกมอ่ะ
เล่นเกมเล่นเกม
กูเล่นเก ม
ไม่ใช่เกย์
เกคือลิกาใช่ไหม
ปกติผมไม่ได้เล่นเกมครับปกติผมหาแต่เกมอยู่
อ๋อไอ้เกย์เหี้ย
เออแป๊บนึงนะขอแทรกพวกมึงหลอกด่าใช่ไหมโฟโดมึงหลอก
เออ ไอ้เหี้ยกูด่ามึงเลย กูด่ามึงเลยลูก เฮ้ย
หลอก
มึงรู้ไหมว่าการมีเพื่อนเป็นอีแป้ง
หลอกด่าไม่ได้
มึงรู้ไหมว่าการมีเพื่อนเป็นอีแป้งมันมีข้อดีนะเว้ย
ว่า
พ่อมึงตาย
มันมี เออ
ด่ามึงตอนไหนยังไงก็ได้ไงล่ะดูเว้ย
โอเคครับขอบคุณครับ
ด่ามึงตอนไหนยังไงก็ได้ดูเว้ย
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เห็นช่วงนี้แป้งเศร้าเดี๋ยวเราจะโอนบริจาคให้แป้ง0 บาทนะครับ
โอ้น้ำเหี้ยอะไร0 บาทที่สัตว์โอ้น้ำเหี้ย
สนใจเอาสัก 0.25 สตางค์หรือเปล่า
0.25 สตางค์ไอ้เหี้ย
สนใจเอา50ตังค์สนใจเอาเอ
หนึ่งหนึ่งมาก เศษเหรียญก็พอ
ช่วงนี้คือแบบว่าผมแบบก็ไม่ได้รวยคุยไม่ได้เครื่องลำครับผมก็ ช่วงนี้เห็นคุณแป้งเรื่องกับแฟนเป็นยังไงบ้างครับหำใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
เราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงเกย์แท้ 100%นะ
หำงอกหำงอกหำงอก อีแป้งแปลงร่างเนี่ยจะหำงอก
หมดกรรมสิปูดแล้วกู
เนี่ยคน เนี่ย
คนที่เปย์เป็นแสนแขนไม่ได้จับจะแบบมึงอย่าพูดมึงอย่ามาพูด เรียกชื่อผมทำไมครับ
โอ้ โฟโดโฟโดไอเต้าดีรัก
เต้าที่รักแม่มึง เฮ้ยขอถามมาเดี๋ยวพวกมีช่อง YouTube ไหมวะ
เออม.5กูจะทำอยู่อาจจะทำ
ไม่ถ้ามีอ่ะฝากได้เพราะตอนนี้กูกำลังกูเปิดรับให้ฝาก Facebook ก็ได้ Facebook ก็ได้
เออ
แล้วเปิดแล้วรับฝากที
เออ เออฟังนะถ้าของกูจะฝากใช่ไหม
รับฝากที ไม่รับฝากทีนึงนะไอคนที่รับฝากแม่งหนัง
ดังหือ
เออ เออถ้าจะรับฝากใช่ไหม เดือนหนึ่งละพันแต่ไหมกูเปล่า
เดือนละพันพ่อกูหมายถึงฝากช่องโว้ยช่องทางการติดต่ออะไรเงี้ย
นั่นแหละฝาก
โอ้ยมาคุยดู <laughs> อย่าง
มึงไปดูในช่องอันนี้กูดิไอ้ กูแปะไว้อยู่อะในดิสอะ
เดี๋ยวบอก
กูเคยเขียน
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้
ไม่กูเคยเขียน
เดี๋ยวผมขึ้นให้นะทุกคนผมขึ้นให้
เอ้ยไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้องไม่
เอาไม่ต้องขึ้นนะ
ผมดูแลเองได้
ไอ้ต้นล่ะครับไอ้ต้นนี่ตากล้องกูไอ้เหี้ยใครจำคลิปล่าสุดกูได้มึงรู้ไอ้เหี้ยนี่ตากล้องกูนะทุกคน
อากงกันที่อากงกันที่
ไอ้เหี้ยนี่ตากล้องกูนะฮะส่วนไอ้หม่อมนี่มี YouTube อยู่แล้วพูดชื่อมา พูดชื่อมาเดี๋ยวกูพิมพ์ให้
อันนี้
ใช่ก็มีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่เพราะว่าโน้ตบุ๊กกระโปงเกินเพราะว่าถ้าโน้ตบุ๊กพออัพคลิปได้ก็
อัน นี้ อ้าว
ลงเรื่อยๆบอกเลย
แล้วคอมมึงอะ แล้วคอมมึงอะ
บอกว่ากูใช้โน้ตบุ๊ก
บอก
มันใช้โน้ตบุ๊ก
หมายความว่า
อ๋อ
กูมันใช้โน้ตบุ๊ก
ได้พูดว่าคอมก็เถอะ
กูก็ใจผิดตลอดอะที่แต่ไม่นึกว่ามันมีคอมอยู่
ที่กูพูดว่าคอมเนี่ยหมายถึงโน้ตบุ๊กกูเองแหละ
ไอ้เหี้ย อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่ามันเป็นคำติดปากไงเรียกโน้ตบุ๊กมันยากเกินไป
เออไอเด็กเอ้ยเด็กหัวโบราณอะเป็นไงบ้างวะ
เออใช่เนี่ย
คนแบบอีแป้ง ผู้ใช้ชีวิต สู้ชีวิตมาก มึงเป็นคนที่ไม่ได้มึงสู้ชีวิตกูยอมรับแต่แบบ เฮ้ย
แต่คนรอบข้างนะเออ
ตรงๆอ่ะตรงๆครับพูดมาตรงๆทุกคนที่เคยมองหน้าอีแป้งมันจะต้องชอบก่อนเว้ย <laughs> ไม่นับไอ้ต้นไม่นับไอ้ต้น ไอ้โดมเป็นไหม
เออ
ไอ้โดมเป็นไหม
เออฟังกูนะ กูเคยเป็นแล้วอีเนลเคยด่ากูรอบหนึ่งด้วยรอบหนึ่งเคยด่ากูอยู่
เห็นไหม อ่ะ มันจะมีทุกคนเว้ยทุกคนมันเคยเป็นหมดทุกคนที่เคยเห็นนี่แป้งหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเหมือนตกหลุมรักเว้ยจริงๆไม่ใช่มันคือการหว่านเสน่ห์เว้ยไอ้
ในแชท เออแป้งมึงวางยาเสน่ห์ใส่พวกผู้ชายใช่ไหม มาหีมาก
มึงเข้าใจไหมทุกคนเว้ยที่ยังไม่รู้จักอีแป้งเว้ยมันชอบหมดเลยวงเล็บไม่ใช่ไอ้ต้นนี้ <laughs> ไม่ใช่คนเดียว
คือกูพยายามห้ามใจเพราะกูมีเนวอยู่แล้วไงกูพยายามห้ามใจตัวเองตอนนั้น
อ่ะ กูเชื่อไอ้หมอมก็เคยเป็น
ผมกูรู้มึงเคยเป็นแต่มึงไม่เคยแสดงออกเนี่ย
กล้าสารภาพไหมไอ้เหี้ยกล้าสารภาพกับอีแป้งไหมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เงียบ
ว้าวว้าว
<laughs> ลิก วาวพอง
ว้าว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 
ไอ้เหี้ยกูโดไม่ใช่ว่าจะแอบชอบนะกูอ่ะกูเคยคิดว่าจะพาไปเข้าโรงแรม5 ดาวไปยังลง
โอ้มึงน่ากลัวมาก
เดี๋ยว ตะกี้พวกมึงพูดว่าอะไรบ้างนะ
คือ
กูถาม
มึงเจ็บ
คือกูถามว่าอ่ะทุกคนเนี่ยทุกคนในกลุ่มนี้ไอ้ทุกคนในดิสนี้นี่ตอนเนี้ยที่ไม่ใช่ไอ้เฮียต้นเค
เออ
แม่
ยหลงรักอีแป้งมาก่อน
ก็ไม่รู้เว้ยว่าเหตุผลอะไรแต่บวกหนึ่ง
เห็นไหมใช่ไหมไอ้ <laughs> อีแป้งวิถี
ถ้าถามว่ากูเคยชอบมันตอนไหนก็ สักประมาณม.1 เทอม2แล้วมั้ง
อ่ะใครพูดเรื่องแบบว่าใครพูดเรื่องชอบเคยชอบอีแป้งอ่ะทุกคนจะขึ้นทุกคนเว้ยอ่ะมีทั้งพี่แทนมีกูมีใครวะ
พอหนึ่ง มีกูเลย
มีไอโด
กูเลย
ใครอีกอ่ะเอาทุกคนในกลุ่มไอ้ต้นไม่นับไอ้เหี้ยนี่ไม่นับ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ชอบ
ไอ้แป้ง ไอ้แป้ง02ไอ้แป้ง01
ทุกคนน่ะทุกคนที่มันเคยไอ้ทุกคนที่อยู่ในดิสตอนเนี้ยมันเคยชอบไอ้แป้งเว้ยวงเล็บไม่ใช่ไอ้ต้น <laughs> ไม่ใช่ไอ้ต้นไอ้ตะกล้องกู
เออมี เอ้ยหรือว่ามันเป็นคำสาปวะ เชี่ยทุกคนชอบอีแป้งแต่อีแป้งไม่สามารถมัดใจไอ้ต้นกูได้เชี่ยต้นกูแม่งแข็งแกร่งว่ะ
เออว่ะต้น
โอ้โหพูดงี้เจ็บอยู่นะ
ไอ้ต้น มึงใช้มึงแดกยา potion อะไรวะกูจะไปแดกด้วย
คุณต้นเขายิง
ยี่
ได้ครับ โอเคนะฮะโอเค
นี่นะต้องมีนะเสือกค่ะ
เสือกค่ะ
เพลงเหี้ยอะไรวะโอ้โห แม่งเปิดเพลงไว้
แป้งแป้ง
20กว่าอันหรือเปล่าวะ
แป้งขอ request หน่อยดิเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยอ่ะ
ว่าได้เหรอ
อ่ะกูว่ามันต้องมีสักคนแหละเฮียที่เดินผ่านนี่แป้งแล้วรู้สึกชอบภายในไม่กี่วินาทีและถ้าเกิดมึงรู้จักมันจริงๆมึงจะรู้สึกคุยกูชอบมันไปได้ยังไงวะ
หนึ่ง
<laughs> ทุกคนมีความรู้สึกนี้หมดเว้ย
เออกูยังสงสัยตัวเองอยู่เลย กูชอบลงได้ไงวะ
เออสงสัยไหมไอ้กูก็สงสัย
เฮียตอนกูเจอมันแบบไม่ได้คุยสนิทกับจริงจังเหมือนมันนะตอนนั้นกูคาสายกับนิวอยู่อะช่วงนั้นนะ ไอ้เหี้ยแล้วนี่กูไปมองมองสบตาไอ้แป้งนิดหน่อยไอ้เหี้ยกูเผลอหลงชอบมันแล้ว
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะ อ่ะคนแรกที่เคยเปิดตัวว่าชอบนะกูพูดตรงๆนะ กูชอบมาตั้งแต่ซัมเมอร์เว้ยซัมเมอร์ตอนเข้ามาแรกๆอ่ะ <laughs> ไอตอนเชียนั่นแหละเป็นตอนที่กูไม่อยากจะจำที่สุดในชีวิตเว้ย
มอไหนอะ มอต้นวะ
ซัมเมอร์ตอนมต้นตอนประมาณมหนึ่งอ่ะ
อ๋อมอต้นอ๋อโอเค
เออตอนมต้นประมาณ กูไปชอบมันเพราะว่าเรื่องส่วนตัวล้วนๆในสัตว์มันคือมันชอบไททันไงกูก็เออตอนนั้นกูก็ดูไททันอยู่ <laughs> ก็เลยชอบมัน
แต่กูไม่ว่ะตอนนั้นกูยังดูคาเมนไรเดอร์อยู่เลย
<laughs> ก็ไม่ได้เดียว <laughs> อ่ะโอเคโอเคเหตุผลที่ชอบก็มีแค่นั้นแหละเออหลังจากนั้นกูก็ไม่ได้ชอบมันอีกเลย พอหลังจากรู้จักมันจริงๆอะนะเออ
กลับมาที่กู
ไอ้เหี้ยต้นอะมันไม่มีเหี้ยอะไรที่จะชอบไอ้แป้งได้เลยเว้ย <laughs> มียากใช่ไหม
เชี่ยต้น ไอ้ต้นฉายาชายผู้ไม่ถูกมัดใจ
<laughs> ชายผู้แข็งแกร่งไงสัสสักพักหนึ่งแสะ
ไอ้ต้นเมียเล็กอยู่แล้วไอ้ต้นเมียเล็กอยู่แล้ว
ไอ้ต้นเมียเล็กอยู่แล้วเว้ย
เชี่ยต้น ต้นต้นต้น มึงมี item ต้านสถานะหลงเสน่ห์มาจากไหนวะ
<laughs> ไอเทมเหี้ยนี่
เก๋นะน้อง
กูอยากได้บ้างวะเฮีย item ต้านสถานะหลงเสน่ห์เนี่ย
ไอ้เนี่ย ต้านสถานะบวก100ต้านส่งเสน่ห์ยาหลงเสน่ห์บวก200อัพไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
ไอ้สัส
เอาทุกคนครับทุก
ไอ้ต้นแม่ง
อ่ะ
แข็งแกร่ง
เกือบทุกคนในดิสเนี่ยที่ไม่ใช่ต้นที่ไม่ใช่ตากล้องกูมันชอบแป้งหมดไป ทุกคนนะ เคยชอบเออไม่ใช่ชอบเคยชอบ <laughs> อ่ะไอโดมึงเคยชอบไอแป้งเพราะว่ามึงเผลอไปชอบใช่ไหม อ่ะไอมอม
แต่แล้วกูก็โดนนิวด่ามารอบแล้วต้นหนึ่ง
ไอมอม มันเหมือนจะไปหลงระเริงในความหงี
ไม่ไอ้เหี้ย
แล้วก็
ประมาณยังไงอะถ้าถามความคิดกูนะ เมื่อก่อนมันทำตัวแบบอ่ะขอพูดเลยน่ารักนะแต่เดี๋ยวนี้คือยังไงอะ
เออ
เฮ้ยตรงๆ
เออใช่ใช่น่ารักน่ารักสมัยก่อน
ใครที่ยังไม่รู้จักอีแป้งเว้ย ใครที่ยังไม่รู้จักอีแป้งเว้ยทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้เหี้ยคนนี้เหี้ยแล้วโคตรน่ารักเลย จริงไหมจริงไหม
เออใช่ตอน ไอ้ก่อนที่จะเข้าหาไอ้แป้งแบบจริงๆเลยจังๆนะที่แบบคุยกับพวกมึงจริงจังอะ
เว้ย แป้งหลังจากที่กูได้รู้จักมึงเนี่ยน่ารักพ่อ น่ารักพ่อ
โอโดจับมือ
เฮ้ย
คิดเหมือนกันเลย จับมือ
กวนกวนตีนหนึ่งสเต็ป
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
คือแรกๆมันน่ารักแต่หลังๆแม่งเตะกูกับไอ้ต้นเรียบร้อยแล้ว
คิดสภาพ
กูไอ้ต้น
อ่ะ มึงเชื่อไหม ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุผลที่ว่า อีแป้งมันแบบ อย่างนั้นน่ะ <laughs> กูจะไม่สงสัยเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยพอกูว่าจบเรื่องแค่นี้ดีกว่าไอ้เหี้ยไปคลิปไอ้เหี้ย
ไปคลิปครับน้องๆไปคลิปครับ
ไปคลิปครับไปคลิป